เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านท่ากูบ นำโดย นายธนวัฒน์ อ่อนวงษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน จัดกิจกรรมการแห่เทียนเข้าพรรษา โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง สอง กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา และ สาม กิจกรรมเข้าวัดรับศีล